เปิดนางเอกที่เกรทวรินทรชอบทักไปคุยบ่อยๆ เป็นพระเอกคมเข้มขวัญใจสาวๆทั่วประเทศเลยล่ะค่ะสำหรับเกรทวรินทรโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะในรายการสามแซ่บก็ได้เชิญหนุ่มสุดหล่ออย่างเกรทวรินทรและเจมส์จิรายุไปออกรายการ ซึ่งหนุ่มเกรทนะคะก็โดนเพื่อนสนิทอย่างเจมส์จิรายุแฉแหลกว่านางเอกคนนี้แหละที่เกรทชอบทักไปหาพูดคุยอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คือเดียนาฟรีโปนั่นเอง งานนี้ก็ทำเอาเกรทถึงขั้นเสียอาการอย่างหนักกลางรายการเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเดียนานะคะก็เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เป็นอดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโดยเมื่อย้อนกลับไปนะคะ เดียนาได้เข้าสู่วงการโดยการชักชวนของเอสุภชัยค่ะ และต่อมานะคะ แอนทองประสมก็ได้เห็นโปรไฟล์ของเดียนาจึงได้เรียกเธอมาลอง casting งานค่ะ และเดียนาก็ casting ผ่านและได้แสดงละครเรื่องแรกคือ เรื่องสามีตีตราค่ะ ในบทบาทของหมอก้อย หลังจากนั้นก็มีงานละครงานถ่ายแบบเดินแบบ มิวสิกวิดีโองานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงต่อมาค่ะ